เธอควรมาถึงตำแหน่งใดแล้วให้เธอมาที่ตำแหน่งนั้นเถอะครับท่านนายกอนุทินครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยปริปากไม่เคยร้องขอ แต่นายกต้องเข้าใจว่าคนที่ไม่ร้องขอไม่ได้แปลว่าเขาไม่รอคอย สิ่งที่นิชาหิรัญบูรณะธุวธรรมต้องรอคอยทั้งชีวิตคือความยุติธรรม ความยุติธรรมที่สูญเสียสามีไปก็เรื่องหนึ่งละ ความยุติธรรมในการทำงานในฐานะฐานะข้าราชการที่ดีคนหนึ่งที่ซื่อตรงคนหนึ่ง ทำไมเธอจะต้องถูกทุบตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเหมือนผู้หญิงที่ถูกซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ด้วยรูปแบบพิเศษ นายกอนุทินครับในเมื่อท่านประกาศว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายหลักการต้องเป็นหลักการความถูกต้องต้องเป็นความถูกต้อง ฝากท่านเรื่องนี้ได้ไหมครับ หัวใจของผู้หญิงคนนี้บอบช้ำมามากแล้วและเธอไม่เคยโอดครวญ ผมย้ำอีกทีว่าคนที่ไม่เคยโอดครวญไม่ได้แปลว่าเธอไม่มีความรู้สึก